ขอบคุณครับ
ประธานคะยืนเลยค่ะ
ท่านประธาน
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ ถ่ายรูปถ่ายรูป
ครับ4 3 2 1ชั่วครับ
ครับจะ ไหมหรือเข้าไปดูก่อนกล่าวกับชาวบ้าน งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ไม้ได้ไหมเอ่ยขอโทษจริงๆเดี๋ยวผมช่วยดำเนินการที่นี่ ครับโอเคครับ เพื่อน้องชาวจักรยานนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวทางผู้ว่าราชการจังหวัดจะกล่าวกับทาง ชาวบ้านบ้านงอย เนาะบ้านงอย ฮะ
บ้านงอยเลิงทอง
บ้านงอยเลิงทอง บ้านงอยเลิงทองนะครับ วันนี้เราได้รับการประสานมาจากทางผมมาประสานกับทางผู้ใหญ่บ้านและก็อบตด้วยนะครับข้างบนที่เราเห็นด้านหลังนะฮะจะมีพารามอเตอร์นะครับบินมาสร้างสีสันนะครับ ยังไงขอ เดี๋ยวอันดับต่อไปนะขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีท่านสยามสิริมงคลนะครับกล่าว อะไรให้กับชาวบ้าน สักครู่ครับ
กับเรียนพี่น้อง บ้านงอยเลิงทองนะครับตำบลนาข่าที่รักทุกท่านแล้วก็วันนี้ผมได้ มาร่วมพร้อมกับคณะของชมรม นักปั่นจักรยานของจังหวัดอุดรธานีนะครับก็นำโดยท่านดร.พรเทพแล้วก็มีหลายๆท่านคณะแล้วก็มีแขกมาจากจังหวัดด้วยมาที่มานี่ก็มี2วัตถุประสงค์หนึ่งก็ทางชมรมนักปั่นเขามีการรวมตัวและปั่นในทิศทางต่างๆอยู่แล้ว แต่ควบคู่ไปกับการรักษาสุขภาพในเรื่องการปั่นทราบว่าพี่น้องชาวตำบลนาข่าในหมู่2หมู่นี้นะครับได้ ร่วมตัวกันนะครับทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ก็คือสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ขึ้นมาพวกเราก็ต้องการที่จะให้กำลังใจให้ท่านกำนันมาด้วยใช่ไหมนะครับพวกเราที่มาจากจังหวัดมีท่านในอำเภอเมืองอุดรธานีก็ร่วมมากับคณะผมด้วยแล้วก็ต้องการที่จะมาให้กำลังใจพวกเราอันนั้นเป็นประการแรก ประการต่อมาก็คือนักปั่น ร่วม100 คนนะครับที่รวมตัวกันมาในวันนี้เนี่ยทุกคนก็มีกล้องอยู่แล้วก็จะได้ถ่ายรูปเอาภาพความสวยงามของชุมชนหมู่บ้านของพวกเราเนี่ยไปเผยแพร่ ให้พี่น้องประชาชนหรือนักท่องเที่ยวที่สนใจเนี่ยมาดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากฝากพี่น้องทุกท่านไว้ฝากท่านกำนัน ท่านนายกอบตและพี่น้องทุกคนว่า เมื่อมีคนสนใจเข้ามามากดังนั้นเนี่ยการบริหารจัดการโดยพี่น้องเองเนี่ยมีความสำคัญ จัดการประการแรกก็คือในเรื่องของการจัดการให้ผู้คนได้เข้ามาได้มีความสะดวกเรื่องของความสะอาดความปลอดภัยถ้าตอนค่ำมีแสงสว่างไหมอันนี้เนี่ยถ้าติดขัดอะไรก็หน่วยงานราชการพร้อมจะช่วยเหลือ ประการต่อมาก็คือวันนี้สถานการณ์โรคติดต่อโควิด -19 พี่น้องก็รู้ดีว่ามันยังไม่เรียบร้อยสักทีเดียวอุดรธานีก็ พบผู้ป่วยอีกรายหนึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ยก็ขอให้พี่น้องได้ตระหนักว่าโรคติดต่อนั้นยังไม่พ้นไปสักทีเดียวเพราะนั้นการสวมหน้ากาก สำคัญที่สุดควบคู่ไปกับการคัดกรองเพราะนั้นเนี่ยผมขอขอบคุณพี่น้องอสมทุกคนที่มาช่วยกันนะครับมาช่วยกันดูแลพวกเราช่วยกันดูแลนักท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้วก็ในท้ายนี้ผมต้องขอเป็นกำลังใจและก็ชื่นชม พี่น้องประชาชนทุกคนที่ร่วมกันนะครับพัฒนาชุมชนของตัวเองให้เป็นที่สนใจของผู้คนและพวกเราก็พร้อมที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งมาเป็นกำลังใจมาสนับสนุนนะครับตอนนี้ก็ต้องขอชื่นชมไว้ณที่นี้ขอบคุณครับ
ครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะครับลำดับต่อไปก็คงจะก่อนที่พระอาทิตย์ตกดินเราขอแบ่งกลุ่มเข้าไปในสะพานเราคงจะไปทีหนึ่งกลัวสะพานล่มเราจะแบ่งประมาณ20 คนนะครับขอ20 คนแรกเข้าไปก่อนนะครับแล้วต่อด้วย20 คนต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วเข้าไปเสร็จถ่ายภาพแล้วเข้ารีบออกมานะให้